สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สองในกามาวจรภูมิ ความหมายและความเป็นมา 1. ความหมายของคำว่า ดาวดึงส์ ตาวติงส 1. ความหมายของคำว่าดาวดึงส์ รากศัพท์ภาษาบาลี คำว่าดาวดึงส์ มาจากภาษาบาลีว่า ตาวติงส แยกศัพท์ได้ดังนี้ ตาวะ เท่านั้น จำนวนนี้ ติงส 30 รวมความหมายว่า 33 จึงแปลว่า สวรรค์ของเทวดา 33 องค์ 2. 33 หมายถึงอะไร ไม่ใช่จำนวนเทวดาทั้งหมด ในดาวดึงส์มีเทวดามากมายนับไม่ถ้วน แต่เลข 33 หมายถึง คณะผู้นำสูงสุดของดาวดึงส์ ประกอบด้วย ท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์ 1 องค์ เทวดาผู้เป็นใหญ่ระดับสูงอีก 32 องค์ รวมเป็น 33 องค์ 3. ความเป็นมาของดาวดึงส์เชิงคัมภีร์ จุดกำเนิดไม่ได้มาจากการสร้าง ในพุทธศาสนาไม่มีเทพเจ้าผู้สร้างสวรรค์ ไม่มีพระเจ้าผู้เนรมิตโลก ดาวดึงส์เกิดจากผลของกรรมหมู่ คือบุญที่ทำร่วมกันอย่างบริสุทธิ์ 4. เรื่องมฆมาณพ ต้นกำเนิดดาวดึงส์ มฆมาณพคือใคร เป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ใช่นักบวช เป็นเพียงคนดีที่เสียสละ กรรมที่ทำ มฆมาณพกับสหายอีก 32 คน ช่วยกันสร้างถนน สร้างศาลาพักคนเดินทาง ช่วยเหลือคนยากจน ทำด้วยความสามัคคี ไม่หวังชื่อเสียง หัวใจของบุญไม่ใช่บุญใหญ่ แต่เป็นบุญที่ทำพร้อมกัน ไม่มีใครเป็นนายใครเป็นบ่าว บุญลักษณะนี้เรียกว่า สังฆกรรมฝ่ายคฤหัสถ์ ผลแห่งกรรม เมื่อสิ้นชีวิต ท้าวสักกะเทวราช สหาย 32 คน เทวดาชั้นสูง รวมเป็น 33 เทวดา จึงเรียกสวรรค์นี้ว่า ตาวติงส ดาวดึงส์ 6. ความหมายเชิงธรรมของดาวดึงส์ ดาวดึงส์ไม่ใช่สวรรค์ของคนเก่งที่สุด แต่เป็นสวรรค์ของคนที่ทำบุญร่วมกัน ไม่เห็นแก่ตัว เคารพกัน มีศีล มีทาน มีศรัทธา จึงเป็นสวรรค์ที่สะท้อนหลักธรรมว่า ความสามัคคีเป็นพลังแห่งบุญ 7. ทำไมพระอินทร์จึงเป็นใหญ่ ในพุทธศาสนา พระอินทร์ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่ผู้สร้างโลก ไม่เป็นอมตะ แต่เป็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่าเทวดาอื่น เช่น ไม่ประมาท เคารพพระพุทธเจ้า ยอมรับฟังธรรม รู้ว่าตนเองยังไม่พ้นทุกข์ จึงได้เป็นผู้นำ ไม่ใช่เพราะอำนาจ แต่เพราะธรรม
8. ความเป็นมาดาวดึงส์กับจักรวาลพุทธ ดาวดึงส์ถูกวางไว้ในโครงสร้างจักรวาลว่า อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เป็นศูนย์กลางการปกครองเทวดาชั้นต้น เป็นจุดเชื่อมมนุษย์ เทวดา พรหม จึงปรากฏในพระสูตรจำนวนมาก มากกว่าสวรรค์ชั้นอื่น 9. เหตุใดดาวดึงส์จึงสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด แสดงพระอภิธรรมที่นั่น พระพุทธมารดาประสูติในดาวดึงส์ เทวดาชั้นนี้ฟังธรรมและปฏิบัติได้ ดาวดึงส์จึงไม่ใช่แค่ที่เสวยสุข แต่เป็นสวรรค์แห่งการเรียนรู้ธรรม 10. สรุปความหมายและความเป็นมา ดาวดึงส์คือ สวรรค์ที่เกิดจากบุญหมู่ มีรากจากความสามัคคี มีผู้นำคือพระอินทร์ผู้ยึดธรรม เป็นสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามากที่สุด ดาวดึงส์สอนว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ใครคนเดียว แต่อยู่ที่ใจที่ร่วมกันทำความดี จุดสำคัญ ดาวดึงส์เกิดจากบุญหมู่และความสามัคคี 1. ตำแหน่งในจักรวาล ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ สูงกว่าสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นศูนย์กลางการปกครองเทวดาชั้นล่าง ถือเป็นสวรรค์ที่มีบทบาทมากที่สุดในพระไตรปิฎก 2. ผู้ปกครอง ท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์ คุณลักษณะ ไม่ใช่เทพผู้สร้างโลก เป็นเทวดาผู้มีบุญสูง ปกครองด้วยธรรม ไม่ใช่อำนาจบังคับ คุณธรรมเด่น เรียกว่าสักกะเทวราชธรรม ให้ทาน ซื่อตรง เมตตา ไม่ถือตัว เคารพพระพุทธเจ้า พระอินทร์มักเสด็จมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า 3. สถานที่สำคัญในดาวดึงส์ 1. วิมานไพชยนต์ พระราชวังของพระอินทร์ สร้างด้วยแก้ว7ประการ สง่างาม เปล่งรัศมี 2. สวนนันทวัน สวนทิพย์ขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยดอกไม้ทิพย์ เทวดามาเสวยสุขและฟังธรรม 3. สวนจิตรลดา สวนแห่งความยินดี เต็มไปด้วยต้นไม้ทิพย์ 4. พระจุลามณีเจดีย์ประดิษฐานพระเกศาธาตุและพระเขี้ยวแก้ว เทวดาและพรหมมากราบไหว้ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของเทวโลก 4. เหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเสด็จดาวดึงส์เสด็จขึ้นไปจำพรรษา แสดงพระอภิธรรมแด่พระพุทธมารดา เป็นเหตุให้เกิดวันออกพรรษา ถือเป็นสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งที่สุด 5. ผู้อยู่อาศัยในดาวดึงส์เทวดาผู้มีบุญสูงกว่าจาตุมหาราชิกา เทวดาผู้เคยเป็นผู้นำ เป็นใหญ่ เป็นผู้เสียสละ เทวดาผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่มี ยักษ์ นาค ครุฑ อยู่ชั้นล่าง ภูตผีวิญญาณหยาบ 6. ลักษณะชีวิตของเทวดาดาวดึงส์รูปงาม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ไม่เจ็บป่วย ไม่มีความลำบาก มีความสุขจากทิพยสมบัติ แต่ยังมีความประมาท ความยึดในสุข ความเสื่อมเมื่อบุญหมด เวลาและอายุ 1 วันในดาวดึงส์เท่ากับ 100 ปีมนุษย์ อายุประมาณ 1,000 ปีทิพย์ 36 ล้านปีมนุษย์ 8. กรรมที่ทำให้ไปเกิดในดาวดึงส์กรรมเด่น ศีลบริสุทธิ์ บุญที่ทำด้วยความสามัคคี เสียสละเพื่อส่วนรวม ศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา เคารพพระรัตนตรัย ลักษณะจิต ใจกว้าง ไม่ตระหนี่ พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น 8. ข้อธรรมะจากดาวดึงส์แม้พระอินทร์ยังต้องฟังธรรม สวรรค์ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต บุญมาก สุขมาก แต่ปัญญาเท่านั้นพ้นทุกข์ ดาวดึงส์คือรางวัลของความสามัคคี แต่นิพพานคือรางวัลของปัญญา 9. สรุปสั้น ดาวดึงส์คือ สวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ของพระอินทร์ ศูนย์กลางเทวดา 33 องค์ ภูมิแห่งบุญหมู่และศรัทธา